อ่าสวัสดีครับ จะมารีวิวนะครับผมตัวนี้นะครับเป็น Photogenic นะครับกีตาร์แท้นะครับ ตัวนี้เป็น Photogenic Stratocaster นะครับทรง Strat นะครับ ตัวนี้เป็นมาจากตัวนี้ made in เกาหลีนะครับ เพราะว่าโลโก้เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็น Korea นะครับผมอ่ามันจะมีอีกประเภทที่ผลิตจากประเทศแบบ Japan อะไรพวกนี้อันนี้เขาจะถ้าเป็นอย่างเงี้ยจะเป็นตีตามมาว่า made in Korea นะครับ แต่ว่าอันนี้น่าสติกเกอร์น่าจะหายไปนะครับ body หนักมากๆนะครับ หนักกว่า Strat ทั่วไปนะครับ ผมน่าจะประมาณสามโลแน่ๆครับผมแล้วก็ไม้ค่อนข้างแห้งนะครับ แล้วก็ปิกอัพเดิมนะครับปิกอัพเดิมหมดเลยนะครับ เช็คแล้วนะครับ selector ห้าทางเดิมๆนะครับหนึ่ง volume สองโทนนะครับรูจงรูแจ็คใช้งานปกตินะครับ เสียงนี่คือเด้งใสนะครับ twang เลยนะครับผมอ่าแล้วก็สี headstock กับ body จะเป็นสีเดียวกันนะครับสวยๆแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรื่องด้วยเป็นกีตาร์วินเทจนะครับปิกอัพก็จะมีความจี่แบบนี้นะครับ แต่ว่าเรื่องปกตินะครับ ไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะครับ ถ้าเป็นแก๊กผสมก็จะไม่จี่นะครับ แก๊กผสมเป็น hum tethering ก็จะไม่จี่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเริ่มกันที่ตัว bridge ก่อนเลยดีกว่าครับผม โอ้โห เสียงใสมากครับผม อ่าโอเคนะครับ ต่อมาเป็นแก๊กผสมนะระหว่าง bridge กับ middle นะครับผม โอ้โห เสียงแบบหล่อเลยครับ twang twang อย่างนี้เลยนะครับผม แล้วอาจะบอกว่าปิกอัพเนี่ยทำมาดีมากนะครับอ่าแต่ละแก๊กเท่ากันหมดเลยนะครับ อย่างที่แก๊ก bridge นะครับ แก๊ก bridge ตัว bridge ตัวเดียวนะครับ อันนี้ผสมนะครับ อ่า sound คนละ sound ก็จริงแต่เสียง volume เท่ากันนะครับ ดีมากครับ โอ้ twang จัดกลับมาตัว middle นะครับ โอ้โห หล่อเลยครับ หล่อ เสียงหล่อผมขออนุญาตเบา volume นิดนึงครับ ถ่ายตอนดึกนะครับ เดี๋ยวข้างบ้านจะด่านะครับ อ่า ต่อมาแก๊กผสมนะระหว่าง middle กับ neck นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ต่อเลยนะครับกีตาร์นะครับ เข้าตู้แอมเล็กๆนะครับ แล้วก็เอาอัดด้วยมือถือเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ อ่ะต่อมาตัว neck นะครับ เสียงดีมากตัว neck นะครับ นี่ผมแบบดีดเบาๆนะครับ output ค่อนข้างแรงนะ จริงๆ output แรงมากๆนะครับ เล่นสะใจเลยนะอ่ะ ต่อมานะครับ เป็นเสียงแตก distortion นะ เรื่องปกตินะครับ pick up single coil นะครับ เวลาเล่นเสียงแตกก็จะจี่ปกติเลยนะครับ จะจี่มากจี่น้อยอยู่ที่คุณภาพของปิกอัพนะครับ เรื่องปกติมากๆครับ กีตาร์ตัวละแสนก็จี่นะครับ อันนี้ก็จี่ปกตินะ อ่ะนะครับผม เสียงคือดีมากครับ คือใครชอบกีตาร์ Vintage sound Vintage ตัวนี้คือตอบโจทย์เลยครับผม อ่า ต่อมานะครับ ถ้าลองเป็นแก๊กผสมนะครับ ระหว่างในอ่า bridge กับ middle ก็จะไม่จี่นะครับ ดูนะครับ อ่า ประมาณนั้นนะครับ ต่อมาแก๊ก middle ตัวเดียวครับ อ่า นะครับผม ต่อมาแก๊ก middle ผสมกับ neck ครับ ตัวเล็กตัวเดียวนะครับ ตัวเล็กนะครับผม โอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็เล่นมั่วเล่นผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ่ายตอนดึกนะครับ อ่ารีบรีบถ่ายนะครับรีวิวเสียงให้ครบทุกอย่างนะครับอ่ะทีนี้มาลอง test วงจรนะครับ วงจรพวก volume tone เนาะโอเคนะครับผม อ่ะ volume นะ อ่าผมใช้เป็นตัว bridge ก่อนนะครับ ตัวนี้แล้วกัน volume นะครับอ่า volume นะครับ เดี๋ยว volume ก่อน ดังเบานะครับ อ่าโทนนะครับ ถ้าเป็นอ่าแก๊ก แก๊กล่างก็จะใช้โทนโทนตัวล่างนะครับ อ่าโอเคประมาณแค่นี้ปกติทุกอย่างนะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับ